ไปกว่านั้นนะครับพีคไปกว่านี้นะครับเอาวิดีโอคอลมาท่านผู้ชมนะครับให้ผมเห็นหน้าผมก็แคปหน้าจอไว้นะฮะอ่าผมก็เลยส่องให้ยายเนตรดูนะครับด้วยด้วยอยากให้ยายเนตรดูว่าคนที่วิดีโอคอลมาเนี่ยหน้าตาเขาน่าสงสารมากนะครับเขาเป็นเด็กที่ไม่สมประกอบนะครับแต่เขาลุงจะแชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลอ่าเขาเลยบอกว่าผมทำสามรอบแล้วครับอืมทำกับใครบอกลุงมาเดี๋ยวนี้ผมถามตอบนะครับท่านผู้ชมนะครับแม่เจ้าก็อยากได้จะ add ไลน์มาจะผมส่งให้
ผู้ใดผู้ใดอยากได้
ใครอยากได้ผม add ไลน์ผมส่งไปให้นะครับอ่าแล้วเขาบอกว่าจะทำคนเดียวนะครับเขาบอกทำกับเพื่อนในเฟซครับผมอ่านะครับอ่าแล้วคราวนี้ผมก็เลยติดต่อให้ติดต่อให้เขาเนี่ยติดต่อพ่อต่อแม่เขามาเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อผมจะโทรศัพท์ไปคุยกับพ่อกับแม่เขาว่าลูกคุณน่ะทำแบบนี้นะครับเขาเขาไม่เหมาะสมที่ทำอันนี้เขายังเด็กอยู่นะครับแล้วก็นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอ่านะครับมันเป็นการประจานตัวเองนะครับเนาะแล้วคราวนี้นะครับอ่าขอเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่เขาบอกว่าอ่า
เขาไม่ให้
เขา สรุปแล้วใครจะพูดอ้าวพูดมาเลยอ้าวพูดมาแบบเมื่อกี้ได้รับข้อมูลอ้าวพูด
เขาซื้อเครื่องโทรศัพท์ใหม่เขาไม่มีเบอร์พ่อเบอร์แม่
อ่าเขาบอกว่าเขาถือเขาถือโทรศัพท์ใหม่ไม่มีเบอร์พ่อเบอร์แม่นะครับก็เลยติดต่อไม่ได้อันนี้อ่าผมไม่เชื่อนะครับอ่าอ่าผมบอกว่าถ้าไม่บอกผมจะอ่าผมจะแฉเรื่องนี้นะครับอ่าน้องบอกว่าอ่าผมน่าจะดังทั้งโซเชียลละมั้งครับผมทำ
ถูกต้องไหม
YouTube ด้วยแล้วผมก็จะทำ Twitter และ ไอ จี พูดนะท่านผู้ชมคิดดูสิครับอ่าแทนที่จะสำนึกนะครับว่าตัวเองทำอะไรอ่าใช่ไหมแม่น้อยอ้ำนะครับแต่ดันดันมาดันมาบอกเราแบบนี้ท่านผู้ชมเราจะสงสารไหมล่ะ
อืม อืม
คนแบบนี้น่าสงสารไหมนะครับมันน่าสงสารหรือเปล่านะครับคนแบบนี้น่าสงสารไหมเออนะครับอ่า
แต่นายเนาะพูดถึงเนาะ
ไม่ไม่เชฟยันแมสไม่เอาใช่ไหมเชฟยันทำกับแม่น้อยตลกมากจ้านะครับมาลานะครับอ่าลุงชาติชายว่าส่งให้ลุง
ด้วย
ชาติชายด้วยว่างั้นอ่าเดี๋ยวส่งให้นะ
เหรอส่ง เดี๋ยวพ่อพลอยจะด่านะ
หยอกหยอกลุงชาติชายเขาไม่ให้ส่งนะครับสวัสดีครับน้องสงวนเขาทักทายกัน
เหรอ
เออแม่เอื้องว่าเออเนี่ยเออรู้จักลุงพลป้าแตนอย่างง้นอย่างนี้นะครับเออแล้วจะใช้วิธีลวงนะครับให้เราไปช่วยทำนู่นทำนี่นะครับอย่านะครับอย่าอย่านะครับไม่มีจุดประสงค์ใดๆส่งหมายเลขบัญชีมากี่ครั้งคุณน้อย
ลุงวนมาเหรอ
ไม่บอกก็เก็บไว้เธอเซิงคนเดียวเถอะ ส่งมากี่ครั้งครับ
เพิ่งเห็น
ผมถามว่าเขาส่ง
ก็เพิ่งเห็นนี่ไง
ก็รู้ว่ากี่ครั้งครับ
จะไปรู้เหรอตาไม่ดีเนาะ
ผมเชื่อว่าแม่น้อยต้องติดต่อเขาหลังบ้านนะครับ แล้วแม่น้อยลบข้อความ แล้วแม่น้อยส่งหมายเลขบัญชีให้ขอเลขบัญชีเขา
ใครจะไปมองเห็นเนาะใครจะไปลบได้ลบที่ไหน
อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับใช่ไหมดุษฎีล้อมเล็กจ๋า เห็นไหมนะครับฉะนั้นนะครับเราตอนนี้ผมยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับอ่าผมต้องดูต้นตอก่อนนะครับอ่านะครับ นะครับคุณ คุณส่งหมายเลขบัญชีมาให้เขาหรือว่าเจ้าของ อ่าโทรศัพท์ไปขอหมายเลขบัญชีคุณไม่น้อยผมถามจริงเถอะ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังพรุ่งนี้แต่แต่ไม่ใช่คนนี้
ผมเอาคนนี้ไง
แต่ไม่ใช่คนนี้
แล้วคนนี้มันยังไงฮะ
ไม่รู้มันพ่วงมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ ไม่แต่
ไม่ไม่ผมรู้แล้ว
เดี๋ยว
ผมผมจะไม่โทษเขาผมต้องผมต้องมาไม่น้อย
ไม่ไม่ คนคนนั้นเชฟอยู่รู้คนนั้นน่ะเขาเขานั่งศาล
ไอคนนี้นะ
แต่คนนี้ เราไม่ได้ขอ
ไม่ขอแล้วมันส่งมาไม่น้อย
ไม่ ไม่รู้สิ
ผมเชื่อว่าแม่น้อยน่าจะหมดเงินกับยูทูบเบอร์เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะหมดเงินกับยูทูบเบอร์เยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนหน้าปกแล้วผมว่าน่าจะเป็นแม่น้อยเอารูปหน้าปกแม่น้อยใส่ดีกว่านะครับอ่าเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพลนะครับกลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ นะครับยูทูบเบอร์รายนี้นะครับ ถ้าคุณดูช่องผมอยู่นะครับคุณเคย ไปตีกันอยู่ในศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วคุณส่งหมายเลขบัญชีมาหาแม่น้อยคุณไปขึ้นคลิปได้เลยนะครับว่าแม่น้อยขอหมายเลขบัญชีคุณหรือเปล่าคนฝั่งเดียวกันผมก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้แม่น้อยเสียตังค์นะครับอ่านะครับเขาก็มีเมียแล้วนะครับ ห้องให้ อ่านะครับ มันก็มีโอกาสได้นะลบลบลบข้อความให้เป็นหน้าจอใส นะครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะ
แต่แม่น้อยทำไม่เป็น
อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ว่าเปิดเนี่ยมันได้เจอแต่บักคำบักค่านี่
<laughs>
บักคามึงไง มันคือมาข่างอยู่นี่ดูแท้
เจ้าของอยากเบิ้งของเขา
พี่รีพายไงล่ะ นี่อย่างวะเนี่ย
ผู้ใดล่ะ
พี่ลิมายไงล่ะ ไม่รู้จักอันนี้ก็ add ไลน์มา
เขา add ไลน์มาหาเธอ
อืมนั่นแหละ
ผู้สาว
เอานะครับผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้นะผู้ชม เอา ให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์มาไปด้วยกันนะฮะ อันนี้รูปฮัมมากันนั่นเด้อ ผมจะกด ตรงเนี้ย แล้วผมก็มากดคำว่าตั้งค่าแล้วก็ลบข้อมูล แล้วก็แบ็กออกไปรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นหน้าไลน์โดยที่ไม่มี ตัวหนังสือใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วคราวนี้ <coughs> ไอ้ยูทูบเบอร์ช่องนั้นมันก็ส่งหมายเลขบัญชีมาสามครั้งนะครับอ่านะครับแต่ข้อความข้างบนเราไม่เห็นนะครับอันนี้นะครับถ้ายูทูบเบอร์นะครับที่ไปตีกันไล่กันเหยียบกันอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารครั้งโน้นนะครับ ถ้าคุณเจตนาดีคุณออกคลิปชี้แจงได้เลยว่าผู้หญิงคนชื่อแม่น้อยอุดรหรือว่าสกิดข่าวเก้านะครับไปขอหมายเลขบัญชีคุณหรือเปล่านะครับเพราะผมเห็นอยู่ในไลน์ประมาณ สามสี่ อันนะครับเพราะว่าอ่า แม่น้อยจะว่าผมนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้แม่น้อยเสียเสียเงินนะครับ
หึ
จริงๆอ่าหรือคุณไปเปิดคุยให้แม่น้อยดูแล้วแม่น้อยส่งหมายเลขบัญชีให้นะครับเอามันก็ไม่แน่แม่น้อยแม่น้อยอย่ามาซุกผมนะครับอืม แม่น้อยไปรอเบิ่งหำมันบอก
บ้า
เอาอีหลีแม่น้อยรู้สึกเครียดท่านผู้ชมแม่น้อยผมขอโทษนะเพราะผมพูดความจริงผมจริงฮะแม่น้อย โอ้นี่แม่น้อยไม่น่าเลยเรา ให้แม่น้อย add ไลน์เด็กโดมเลย <laughs> ส่งไลน์ไปให้เลยใช่ไหม จะได้ไม่ต้องมาขอผมบ่อย บักน้ำก็จะเสียค่อยใส่ไม่หน่อยเบิดขึ้นแล้ว ขอโทษครับท่านผู้ชมผมจะตายเพราะอันนี้แหละ เอ้ยไม่น้อยจะเป็นไห้ปานนั้นบ่ไม่น้อย มักเบิ้งทำเด็กน้อยปานนั้นบ่อยู่เนี่ย
โอ้ยเนาะเว้าหยังก็ได้
เอาไม่นี่หลีได้หรอไม่น้อย
เบิ่งของผู้เฒ่ามันก็บ่สู้แล้วเนาะ <laughs> เบิ่งหาที่แตกของของผู้เฒ่านะ
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ
บ่หยอกสิเนาะ
บอยเรียนบักกันนะมันส่งหำให้ไม่น้อยเบิ้งแล้วไม่น้อยส่งขอหมายเลขบัญชีมันบอกเรื่องไหน
โอ้ยก็พูดไปซี้ซัวโอ้ย
ถามผมไม่ได้ปักปั๊มไม่น้อย
จะ จะไปเบิ่งคนไทยนะของฝรั่งมีเยอะแยะ
มันไม่ตรงประเด็นกับหมายเลขบัญชีไม่น้อยอ่า นะครับท่านผู้ชม
เขาอาจจะส่งผิดก็ได้
มันไม่ใช่ครับถ้าส่งผิดก็ต้องว่าโอ้ขอโทษส่งผิดแต่มันส่งตั้งสามสี่ครั้งนะ
เขาส่งผิดมั้ง
เออ เออจนไม่น้อย ลำพึงว่ามันส่งมาทำไมหลายครั้ง ซึ่งนะครับแม่น้อยเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับท่านผู้ชมแต่เขาจะดูเลขออกนะครับอ่า